ในคืนที่ฉันเปิดกล้องวงจรปิดดูบ้านตัวเอง ฉันไม่คิดเลยว่าภาพที่เห็นจะพาฉันไปเจอคนที่หายไปหลายปี ถูกมัดอยู่ใต้ดินของบ้านฉันเอง และสามีคือคนที่ยืนรอฉันอยู่ตรงนั้น ในจอภาพสีน้ำเงินซีด ภาพจากกล้องวงจรปิดบ้านค่อยๆ ปรากฏ ฉันนั่งตัวแข็ง ลมหายใจติดขัด แสงไฟหน้าประตูบ้านสว่างวาบส่องให้เห็นเงาของชายคนหนึ่ง ฉันรู้ทันทีว่าเป็นสามีของฉัน แม้เพียงเห็นแค่เสี้ยวใบหน้า มือของเขาล้วงหากุญแจ แต่แล้วเขากลับไม่ใช้มัน เขาเปิดประตูออก เหมือนกำลังรอใครสักคน ร่างของผู้หญิงคนหนึ่งก้าวเข้ามาในเฟรม ผมยาวสลวยไหลลงบนบ่า แต่สิ่งที่ทำให้เลือดในกายฉันเย็นวาบคือเสื้อที่เธอสวมอยู่ มันคือเสื้อสีครีม ตัวเดียวกับที่ฉันเพิ่งซักและพับเก็บไว้ในตู้เสื้อผ้าเมื่อวาน สายตาของเขามองเธอด้วยแววอบอุ่น มือข้างหนึ่งแตะต้นแขนเธอเบา ฮ่าฮ่าหัวใจฉันเต้นแรงจนได้ยินชัด เสียงลมหายใจดังในหูราวกับพายุ เธอเดินผ่านเขาเข้าไปในบ้าน เหมือนเจ้าของบ้านตัวจริง สามีของฉันหันกลับมามองรอบ ฮ่าฮ่าก่อนจะปิดประตูลงอย่างแผ่วเบา ฉันจ้องภาพตรงหน้า หัวใจราวกับถูกบีบด้วยมือที่มองไม่เห็น ทุกวินาทีในจอเหมือนยืดยาวออก เสียงนาฬิกาในห้องดังชัด ตึกตักตึก ตัก ผู้หญิงคนนั้นหยุดยืนกลางโถง เธอมองไปรอบๆ บ้าน เหมือนกำลังตรวจสอบสิ่งที่คุ้นเคย ฉันเห็นเธอยิ้ม ยิ้มแบบที่เคยยิ้มให้ฉันเมื่อครั้งเราเป็นเพื่อนสนิท ใช่ฉันจำเธอได้ แสงไฟภายในบ้านสว่างขึ้น เงาของพวกเขาทอดยาวบนพื้นไม้ สามีฉันเดินนำเธอเข้าไป ท่าทางคุ้นเคยเกินกว่าจะเป็นแค่แขก ภาพจากกล้องอีกมุมปรากฏ ในครัวเธอเปิดตู้เย็น หยิบแก้วน้ำออกมาอย่างไม่ลังเล เขายืนพิงเคาน์เตอร์ จ้องมองเธอด้วยสายตาที่ฉันไม่เคยได้รับมานานแล้ว มือของเขาหยิบอะไรบางอย่างจากกระเป๋ากางเกง กระดาษเล็ก ฮ่าฮ่าเขาส่งให้เธอ เธอรับมันด้วยรอยยิ้ม แล้ววางมันบนโต๊ะกินข้าว ฉันซูมภาพเข้าไป เห็นชัดว่าเป็นกุญแจ หัวใจฉันกระแทกแรง กุญแจบ้านของฉันในมือเธอ เขาพูดอะไรบางอย่างกับเธอ แม้จะไม่มีเสียง แต่ฉันอ่านจากริมฝีปากได้ว่า เธอปลอดภัยแล้ว ผู้หญิงคนนั้นพยักหน้า วางแก้วน้ำลง แล้วเดินขึ้นบันไดช้า ฮ่าฮ่ากล้องอีกมุมเผยให้เห็นเธอ กำลังเปิดประตูห้องนอนของฉัน ก้าวเข้าไปโดยไม่ลังเล ฉันรู้สึกได้ถึงความเย็นแล่นขึ้นมาตามสันหลัง ขนลุกทั่วทั้งร่าง สามีฉันยังคงอยู่ข้างล่าง เขามองตามเธอขึ้นไป รอยยิ้มบางบนใบหน้าของเขาไม่ใช่รอยยิ้มของคนที่มีความผิด ฉันกดสลับภาพไปยังกล้องหน้าบ้าน ไม่มีใครเดินผ่านไม่มีเสียงรถ ทุกอย่างเงียบงัน จู่ๆภาพจากกล้องชั้นบนก็สั่นเล็กน้อย เหมือนมีใครขยับมัน เธอกำลังหันกล้องเข้าหาผนัง ปิดมุมมองของฉันอย่างจงใจ ฉันพยายามเปลี่ยนไปยังมุมอื่น แต่ทุกมุมที่เชื่อมต่อกับชั้นบนถูกปิดหมด เหลือเพียงภาพจากชั้นล่าง สามีฉันยังคงยืนอยู่ตรงเดิม แต่แล้วเขาเงยหน้าขึ้น จ้องตรงไปที่กล้อง สายตาเขานิ่ง นิ่งจนฉันไม่แน่ใจว่าเขารู้หรือไม่ว่าฉันกำลังดูอยู่ ริมฝีปากของเขาขยับช้า ฮ่าฮ่า ฉันอ่านคำได้เพียงสั้น ฮ่าฮ่า กลับบ้าน เหมือนเลือดในร่างกายหยุดไหล ฉันนั่งนิ่ง มือเย็นเฉียบ ทันใดนั้นไฟในภาพกล้องทุกตัวก็ดับลงพร้อมกัน หน้าจอว่างเปล่า มีเพียงเงาสะท้อนใบหน้าฉันเองบนจอ ความเงียบเข้าปกคลุมทั้งห้อง แต่ในอกฉันเต็มไปด้วยเสียงหัวใจที่เต้นไม่เป็นจังหวะ ฉันเอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์ แต่หน้าจอกลับแสดงสายที่กำลังโทรเข้า ชื่อที่ปรากฏคือชื่อของเขา ฉันมองชื่อบนหน้าจอ มือสั่นจนแทบถือโทรศัพท์ไม่อยู่ เสียงเรียกเข้าดังต่อเนื่อง ก้องในหูเหมือนเสียงเตือนภัย หัวใจเต้นแรง ทุกสัญชาตญาณตะโกนให้ฉันอย่ารับสาย แต่สายตากลับไม่ละจากชื่อนั้น เสียงเรียกเข้าหยุด ความเงียบกลับมาครอบงำ ฉันยังคงนั่งนิ่ง พยายามรวบรวมความคิด แต่ไม่ทันได้หายใจยาว เสียงแจ้งเตือนข้อความดังขึ้น เพียงข้อความเดียว สั้นๆแต่เหมือนกรีดลึกลงในหัวใจ ถ้าไม่กลับตอนนี้เธอจะเสียทุกอย่าง ฉันจ้องมัน หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะทะลุออกมา ฝ่ามือเปียกชื้น ฉันเผลอกัดริมฝีปากจนเลือดซึม ในหวนเวียนด้วยคำถาม เขารู้ได้อย่างไรว่าฉันกำลังดูอยู่ เขาหมายถึงอะไรเสียทุกอย่าง ฉันหันไปมองจอมอนิเตอร์ ภาพจากกล้องยังคงดับ เพียงไฟเล็กๆที่มุมจอกระพริบเหมือนล้อเลียนความไร้พลังของฉัน ความรู้สึกหนาวเย็นแผ่ซ่าน เหมือนมีสายตาใครมองจากมุมมืด เสียงลมจากเครื่องปรับอากาศดูดังผิดปกติ ทุกเสียงรอบตัวเหมือนขยายชัดขึ้น แม้แต่เสียงเสื้อผ้าของฉันเสียดสีกับเก้าอี้ ฉันเหลือบมองโทรศัพท์อีกครั้ง ไม่มีสายใหม่ ไม่มีข้อความเพิ่ม เพียงความเงียบที่กดทับจนลมหายใจติดขัด จู่ๆเสียงแจ้งเตือนก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่จากเขา แต่เป็นการแจ้งเตือนจากระบบกล้องวงจรปิด ตรวจพบการเคลื่อนไหวในห้องนั่งเล่น ฉันรีบกดเปิดภาพ หน้าจอสว่างวาบ ภาพชั้นล่างกลับมา แต่ไม่ใช่ภาพที่ฉันอยากเห็น โซฟากลางห้องถูกเลื่อนออกจากตำแหน่ง พรมบนพื้นถูกม้วนเก็บครึ่งหนึ่ง เหมือนมีใครกำลังค้นหาอะไรบางอย่าง แล้วเธอก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ผู้หญิงในเสื้อของฉัน คราวนี้เธอนั่งยองๆกลางห้อง มือข้างหนึ่งกำลังเปิดกล่องไม้ใบเล็กที่ฉันซ่อนไว้ใต้โต๊ะกาแฟ ในกล่องนั้นคือเอกสารสำคัญทั้งหมด รวมถึงสิ่งที่ไม่มีใครควรรู้ ฉันจ้องภาพ รู้สึกเหมือนโลกกำลังบีบเข้าหากัน สามีฉันเดินเข้ามาในเฟรม เขาก้มหัวคุยกับเธอ ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเคร่งเครียด ไม่ใช่ความลับเฉพาะระหว่างเขากับเธอ แต่เป็นความลับที่พวกเขากำลังใช้ต่อสู้กับฉัน เธอหยิบเอกสารบางส่วนขึ้นมา ยื่นให้เขา เขารับมันไว้ แล้วมองขึ้นมาที่กล้องตรงมาที่ฉันอีกครั้ง ริมฝีปากเขาขยับช้า ฮ่าฮ่า คราวนี้ชัดเจน เธอเลือกได้แค่ครั้งนี้ มือฉันเย็นชา ลมหายใจติดขัด แล้วภาพก็สั่น เหมือนมีใครปิดระบบอีกครั้ง ไฟที่มุมจอกระพริบช้าลง จนดับสนิท ห้องฉันกลับมาเงียบ แต่ในอกเต็มไปด้วยเสียงคำรามของความกลัว ทันใดนั้นโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง แต่ชื่อที่ปรากฏ ไม่ใช่ชื่อของเขา เป็นชื่อของคนที่ฉันไม่เคยเห็นในรายชื่อมาก่อน แต่ในใจกลับรู้สึกว่าชื่อนี้ไม่ควรมีใครโทรมาในเวลานี้เลย ฉันจ้องชื่อที่ปรากฏบนหน้าจอโทรศัพท์ ตัวอักษรคมชัดราวกับมีใครแกะสลักลงตรงหน้า คนเฝ้าบ้าน ฉันไม่เคยบันทึกชื่อนี้ไว้ ไม่เคยรู้จัก และยิ่งกว่านั้นฉันไม่มีคนเฝ้าบ้าน เสียงเรียกเข้าดังยาว ทุกวินาทีเหมือนยืดออก ราวกับเวลากำลังทดสอบความกล้าของฉัน หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในหู ฉันลังเลเพียงชั่ววินาที แล้วกดรับสาย เสียงลมหายใจดังลอดผ่านปลายสาย ไม่มีคำทักทาย ไม่มีชื่อของฉันถูกเอ่ย เพียงเสียงทุ้มต่ำช้า ฮ่าฮ่า อย่าไว้ใจประตูหลังบ้าน ฉันขมวดคิ้ว จะถามว่าหมายความว่าอะไร แต่ปลายสายก็ตัดไปทันที ความเงียบกลับมาอีกครั้ง แต่ไม่เหมือนเดิม เพราะตอนนี้ฉันเริ่มได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงโลหะกระทบกันเบา ฮ่าฮ่า มาจากด้านหลังห้อง ฉันค่อยๆหันไป หัวใจเต้นแรงเหมือนกำลังจะฉีกออกจากอก ประตูบานเล็กด้านหลัง ที่ใช้เข้าออกสู่สวนหลังบ้านกำลังขยับช้า ฮ่าฮ่าเมื่อฉันกำโทรศัพท์แน่น นิ้วชาเพราะแรงกด บานประตูสั่นเล็กน้อย เหมือนมีใครกำลังลองหมุนลูกบิดจากด้านนอก ฉันยืนนิ่ง กลั้นหายใจ พยายามฟังทุกเสียงรอบตัว แล้วเสียงนั้นก็หยุด แต่ความเงียบกลับไม่น่าไว้ใจเลยแม้แต่น้อย ฉันถอยหลัง สายตายังจับจ้องที่ประตู จู่ๆเสียงข้อความแจ้งเตือนก็ดังขึ้น ฉันเหลือบมองหน้าจอ เป็นการแจ้งเตือนจากระบบกล้องอีกครั้ง ตรวจพบการเคลื่อนไหวในสวนหลังบ้าน เมื่อฉันรีบกดเปิดภาพ หน้าจอเผยให้เห็นเงาดำสูงใหญ่ ยืนอยู่กลางสวน เงานั้นไม่ขยับ เพียงยืนหันหน้าเข้ามาทางบ้าน ราวกับรู้ว่าฉันกำลังมองอยู่ จากแสงไฟสลัวฉันมองเห็นรายละเอียดเพียงเล็กน้อย แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เลือดฉันเย็นเฉียบ คือเสื้อแจ็คเก็ตที่เงานั้นใส่ เป็นของสามีฉัน ฉันพยายามซูมภาพ แต่เงานั้นก้าวถอยหลัง แล้วหายไปหลังต้นไม้ใหญ่ ในวินาทีนั้นเสียงเคาะประตูดังขึ้น ไม่ใช่จากด้านหลัง แต่จากด้านหน้า เสียงเคาะหนักและชัด สามครั้ง เว้นจังหวะ แล้วอีกสามครั้ง เป็นจังหวะที่ฉันจำได้ดี เพราะเป็นสัญญาณที่สามีเคยใช้บอกให้ฉันเปิดประตู ในวันที่เขาลืมกุญแจ แต่ตอนนี้เขามีกุญแจอยู่ในมือ และเขาอยู่ในบ้านกับเธอคนนั้น เสียงเขายังคงดังต่อเนื่อง หนักขึ้นเร็วขึ้น ฉันรู้สึกเหมือนบ้านทั้งหลังสั่นตามแรงเคาะนั้น ลมหายใจฉันถี่ขึ้น สมองวิ่งวนด้วยความคิดที่ขัดแย้งกัน ถ้าฉันเปิดประตูอาจไม่มีโอกาสปิดอีก แต่ถ้าฉันไม่เปิด ฉันก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรต่อ จู่ๆเสียงจากด้านหน้าเงียบลง ฉันยืนฟัง หัวใจเต้นแรงจนนับจังหวะไม่ถูก แล้วเสียงใหม่ก็ดังขึ้นแทน มาจากโทรศัพท์ที่ยังอยู่ในมือฉัน ข้อความใหม่จากเบอร์ คนเฝ้าบ้าน มีเพียงภาพเดียวแนบมา ภาพจากกล้องหน้าบ้าน มุมมองชัดเจน และในภาพนั้นคือฉัน ยืนอยู่ตรงนี้ ในห้องเดียวกัน แต่ภาพถ่ายถูกถ่ายจากด้านหลังฉันเอง หัวใจฉันหยุดเต้นไปชั่วขณะ มือที่กำโทรศัพท์สั่นจนเกือบหลุดจากมือ ภาพถ่ายในหน้าจอยังคงอยู่ตรงหน้า ชัดเจนจนฉันเห็นเส้นผมตัวเอง แม้แต่รอยยับเล็กๆบนเสื้อที่กำลังสวมก็เหมือนกันทุกระเบียด ความเย็นแล่นขึ้นมาตามสันหลัง เพราะนั่นหมายความว่า มีใครบางคนอยู่ในห้องเดียวกับฉัน และยืนอยู่ข้างหลังฉันในวินาทีนี้ ฉันไม่หันกลับทันที กล้ามเนื้อทุกส่วนเกร็งแน่น หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะดังออกมานอกอกในหัวพยายามคิดอย่างมีเหตุผล แต่เสียงเตือนจากสัญชาตญาณดังเกินกว่าจะเมิน ฉันค่อยๆก้าวไปด้านข้าง สายตายังจับจ้องที่หน้าจอโทรศัพท์ ภาพนั้นไม่มีการเคลื่อนไหว เป็นเพียงภาพนิ่ง แต่รู้สึกเหมือนมันกำลังจ้องกลับมาที่ฉัน เงาเล็กๆจากมุมห้องไหววูบ ฉันเหลือบตาไป เห็นเพียงปลายผมสีดำยาวหายไปหลังตู้เสื้อผ้า ลมหายใจฉันถี่ขึ้น มือที่ถือโทรศัพท์เริ่มเปียกเหงื่อ ฉันตัดสินใจก้าวถอย มุ่งหน้าไปทางประตูห้อง แต่เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากมุมที่เพิ่งเห็นเงาเมื่อครู่ เสียงกระซิบแผ่วเบาแต่ชัดเจนพอที่จะได้ยินทุกคำ เธอไม่ควรเห็นสิ่งนั้น ฉันชะงัก เสียงนั้นเป็นเสียงผู้หญิง และฉันจำได้ทันทีว่าเป็นเสียงเดียวกับในความทรงจำ เสียงของเพื่อนเก่า เพื่อนที่ฉันเคยไว้ใจที่สุด ประตูห้องสั่นแรง เหมือนมีใครอีกคนอยู่ด้านนอกกำลังพยายามเข้ามา ฉันหันมองไปทางตู้เสื้อผ้าอีกครั้ง เงานั้นหายไปแล้ว แต่ประตูตู้เปิดแง้มเล็กน้อย ราวกับเชื้อเชิญให้ฉันเข้าไปดู เสียงจากประตูยังคงดัง แต่ในหัวฉันตอนนี้กลับมีเพียงสองทางเลือก เปิดตู้หรือออกจากห้อง เลือดในกายสูบฉีดแรง ความรู้สึกเหมือนกำลังถูกบีบให้เลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทันใดนั้นโทรศัพท์ในมือก็สั่นอีกครั้ง เป็นข้อความจากคนเฝ้าบ้าน เพียงประโยคเดียว อย่าออกไปเธออยู่ข้างนอก หัวใจฉันร่วงวูบ มือเริ่มชา ถ้าเธออยู่ข้างนอก แล้วคนที่อยู่ในตู้เสื้อผ้าหลักคือใคร ฉันค่อยๆก้าวถอย เสียงเคาะประตูหยุดลงทันที ความเงียบกลับมาครอบงำ แต่ความรู้สึกว่ามีใครกำลังมองอยู่กลับรุนแรงขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่าฉันยืนอยู่ระหว่างตู้กับประตู ทุกประสาทสัมผัสตึงเครียด แล้วจู่ๆประตูตู้เสื้อผ้าก็ขยับเอง เปิดกว้างออกทีละน้อย แสงไฟจากเพดานส่องเข้าไปในความมืดด้านใน เผยให้เห็นบางสิ่งที่ไม่ควรอยู่ในบ้านนี้เลย ในเงามืดของตู้เสื้อผ้า ร่างหนึ่งค่อยๆปรากฏออกมา เป็นชายสูงใหญ่ ใบหน้าครึ่งหนึ่งถูกบดบังด้วยหน้ากากผ้าสีดำ ดวงตาคมเข้มจ้องตรงมาที่ฉัน นิ่ง เย็น และไร้อารมณ์ แสงไฟสะท้อนกับวัตถุโลหะในมือเขา มีดปลายแหลม สะอาดราวกับเพิ่งลับจนคมกริบ ฉันหายใจติดขัด ขาเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น เขาก้าวออกมาช้า ฮ่าฮ่าเสียงรองเท้ากระทบพื้นเบาแต่ชัด ทุกก้าวเหมือนบีบหัวใจฉันให้เล็กลง ฉันถอยหลังโดยไม่ละสายตา มือกำโทรศัพท์แน่นจนเจ็บ พยายามคิดหาทางหนีแต่สมองกลับว่างเปล่า ชายคนนั้นหยุดห่างจากฉันเพียงไม่กี่ก้าว เงาของเขาทาบทับร่างฉันจนมิด แล้วเขาก็ยกมือขึ้นช้า ฮ่าฮ่า ไม่ใช่เพื่อฟันหรือแทง แต่เพื่อยื่นบางสิ่งมาให้ มันเป็นซองจดหมายสีน้ำตาล หนาและหนัก ฉันไม่ยื่นมือไปรับ แต่เขาก็วางมันลงบนโต๊ะข้างตัว ดวงตายังคงไม่ละไปจากฉัน เสียงของเขาในที่สุดก็ดังขึ้น ทุ้มต่ำช้าและชัดเจน เปิดดูก่อนที่เขาจะกลับมา หัวใจฉันเต้นแรง แต่คำว่า เขาทำให้ฉันเย็นวาบไปทั้งตัว เขาหมายถึงสามีฉันใช่หรือไม่ หรือหมายถึงใครอีกคนที่ฉันยังไม่รู้จัก ชายคนนั้นถอยหลัง ก้าวเข้าไปในตู้เสื้อผ้าอีกครั้ง แล้วปิดบานประตูลงอย่างแผ่วเบา ฉันยืนตัวแข็ง ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในห้องนี้เมื่อครู่ หรือว่าเขายังอยู่ในตู้จริง ฮ่าฮ่า ความเงียบปกคลุมอีกครั้ง มีเพียงซองสีน้ำตาลบนโต๊ะที่ราวกับเรียกร้องให้ฉันเปิดดู มือฉันสั่นเมื่อแตะมัน ผิวซองหยาบเย็น เหมือนมันถูกเก็บไว้ในที่ชื้นมานาน ฉันค่อยๆดึงฝากาวออก ภายในมีเพียงแฟลชไดรฟ์สีดำ เล็กแต่เต็มไปด้วยความลึกลับ ฉันเสียบมันเข้ากับแล็ปท็อปอย่างระแวดระวัง ไฟเล็กๆบนแฟลชไดรฟ์กระพริบ แล้วโฟลเดอร์เดียวก็ปรากฏขึ้นบนหน้าจอ ชื่อโฟลเดอร์นั้นคือ อย่าบอกใคร ลมหายใจฉันขาดห้วง มือเลื่อนไปคลิกเปิด ภายในมีไฟล์วิดีโอเพียงไฟล์เดียว ชื่อไฟล์เป็นวันที่และเวลาปัจจุบัน นั่นหมายความว่ามีคนเพิ่งบันทึกมันเมื่อไม่นานนี้เอง ฉันกดเล่น ภาพที่ปรากฏทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดมุมหนึ่งที่ฉันไม่เคยติดตั้งในบ้าน มุมกล้องอยู่สูงมองลงมาที่ห้องใต้ดิน ในภาพสามีฉันยืนอยู่กลางห้อง มือกำลังจับไหล่ผู้หญิงในเสื้อของฉัน แต่สิ่งที่อยู่ข้างหลังพวกเขา คือร่างของใครบางคนที่ถูกมัดไว้กับเก้าอี้ และเมื่อฉันเพ่งมองให้ชัด ร่างนั้นคือผู้หญิงที่ฉันเห็นในกล้องก่อนหน้านี้ แต่ตอนนี้เธอมีเลือดไหลอาบใบหน้า เหมือนเพิ่งถูกทำร้ายอย่างหนัก ผู้หญิงในเสื้อฉันที่ยืนอยู่ข้างสามี กลับหันมายิ้มให้กล้อง รอยยิ้มกว้างช้าและเหมือนรู้ว่าฉันกำลังดูอยู่ในตอนนี้ ฉันมองรอยยิ้มนั้น หัวใจเต้นแรงจนเหมือนกำลังจะฉีกออกจากอก ในวิดีโอ เธอค่อยๆเอื้อมมือไปลูบไหล่ของสามีฉัน สายตาของเขาไม่ได้มองเธอ แต่กลับเงยหน้าขึ้นจ้องตรงไปที่กล้อง เหมือนมองทะลุจอมาถึงฉัน ริมฝีปากเขาขยับ ไม่มีเสียง แต่ฉันอ่านได้ชัดเจน เธอควรอยู่ที่นี่ ผู้หญิงที่ถูกมัดไว้กับเก้าอี้เริ่มดิ้นแรง เสียงโซ่กระทบกันดังก้องในห้องใต้ดิน แม้จะไม่มีเสียงในวิดีโอ ฉันก็รู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดและความหวาดกลัว แล้วผู้หญิงในเสื้อฉันหยิบมีดขึ้นมา ปลายมีดสะท้อนแสงสว่างจ้า เธอเดินอ้อมไปด้านหลังของเหยื่อ มือของสามีฉันจับคางเหยื่อให้เงยขึ้น เหมือนต้องการให้กล้องจับภาพได้ชัด ฉันยกมือขึ้นปิดปากตัวเอง กลัวว่าจะเผลอส่งเสียงออกมา ทันใดนั้นหน้าจอก็ดับวูบ วิดีโอหยุดเล่นเอง โฟลเดอร์อย่าบอกใคร หายไปจากหน้าจอ เหลือเพียงหน้าว่างเปล่า ฉันรีบถอดแฟลชไดรฟ์ออก แต่ไฟเล็กๆบนมันยังคงกระพริบอยู่ เหมือนมันยังทำงาน หรือกำลังบันทึกอะไรบางอย่าง ก่อนที่ฉันจะคิดต่อ เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีกครั้ง ชื่อผู้โทรคือ เขา สามีของฉัน ฉันไม่กล้ารับ แต่ข้อความก็ส่งตามมาทันที มาดูด้วยตาของเธอก่อนที่เราจะเก็บทุกอย่าง ไม่มีการระบุสถานที่ แต่ฉันรู้สึกแปลก ฮ่าฮ่าเหมือนฉันจะรู้โดยสัญชาตญาณว่ามันอยู่ที่ไหน บ้านหลังนี้มีประตูอีกบานที่ฉันไม่เคยใช้ ประตูเล็กหลังตู้เก็บของในห้องครัว มันเชื่อมลงไปสู่ห้องใต้ดินเก่า ซึ่งตามที่ฉันถูกบอกมา มันถูกปิดตายมานานหลายปี เมื่อฉันเย็นเฉียบเมื่อจับลูกบิด เสียงโลหะเก่าๆส่งเสียงเอียดเบา ฮ่าฮ่า กลิ่นอับชื้นลอยขึ้นมาทันที ฉันค่อยๆผลักประตู บันไดไม้เก่าลาดลงไปสู่ความมืดข้างล่าง ทุกขั้นส่งเสียงลั่นเมื่อฉันเหยียบ แสงไฟจากด้านบนค่อยๆห่างออก มีเพียงเงาของฉันทอดยาวลงไปข้างหน้า หัวใจเต้นแรงแต่ขากลับก้าวต่อโดยไม่หยุด จนถึงขั้นสุดท้าย ฉันเห็นเพียงความมืดสนิท แต่ในมุมนั้นมีแสงไฟสลัวจากหลอดเดียว ส่องให้เห็นภาพตรงหน้า เก้าอี้หนึ่งตัว โซ่ที่พันรอบแขนและขา และร่างของคนที่นั่งอยู่บนนั้น ไม่ใช่ผู้หญิงที่ฉันเห็นในวิดีโอ แต่เป็นคนที่ฉันรู้จักดี จนเลือดในกายฉันเย็นเฉียบ เป็นคนที่ฉันเคยคิดว่าหายไปจากชีวิตมานานหลายปีแล้ว ฉันยืนนิ่ง มองใบหน้าซีดเซียวตรงหน้า น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว คนที่ถูกมัดไว้ คือพี่สาวของฉันเอง ดวงตาของเธอสั่นระริก ริมฝีปากขยับช้า ฮ่าฮ่าเหมือนอยากบอกอะไรบางอย่าง แต่ไม่มีเสียงออกมา ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าหนักดังขึ้นจากด้านหลัง ฉันหันกลับช้า ฮ่าฮ่าสามีของฉันยืนอยู่ตรงบันได ผู้หญิงในเสื้อของฉันยืนข้างเขา ทั้งคู่มองฉันด้วยรอยยิ้มเย็นชา เธอมาแล้วเหมือนที่เราวางแผนไว้ เขาพูดเสียงเรียบ แต่ดวงตากลับเต็มไปด้วยความตั้งใจบางอย่างที่ฉันไม่เข้าใจ ผู้หญิงคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้ ยื่นมีดในมือให้ฉัน ถึงเวลาที่เธอต้องเลือกแล้ว หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบแตก เสียงโซ่จากพี่สาวดังขึ้นอีกครั้ง ดวงตาเธอเต็มไปด้วยความกลัวและคำขอร้องเงียบ ฮ่าฮ่าฉันมองมีดในมือ แล้วมองทั้งสองคนตรงหน้า รู้ทันทีว่าไม่ว่าฉันจะเลือกอะไร ชีวิตของฉันจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป และในวินาทีนั้นเอง ไฟในห้องใต้ดินก็ดับลง เหลือเพียงความมืดสนิท กับเสียงหัวเราะเบาๆที่ลอยอยู่รอบตัวฉัน